สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Facebook Family วันนี้แม่ดาวจะพาไปดู 1 วันในกิจกรรม เอาหญ้าให้วัวกับควายให้ดูนะคะว่าเราทำอะไรบ้าง ไปกันเลย ตอนแรกก็แต่งตัวก่อนนะคะ เปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว ออกไปกับซาเล้งคู่ใจ วันนี้รู้สึกว่าอากาศร้อนมากเลยนะคะ วันนี้ ไปกันเลยค่ะทุกคน ไปกันเลย นี่ก็คือทางสองข้างทางข้าวแบบเขียวขจีสวยมากเลย ถึงแล้วทางเข้านา นี่นะคะ คือทางเข้านา ทางเข้าไปคอกวัวคอกควาย นี่มาอันดับแรกนะคะ แล้วก็ไปหอบหญ้ามาเลยนะคะ หญ้าเนเปียที่ตัดไว้นะคะ เด็กๆรอกินเยอะแยะเลย ที่แม่ดาวตัดไว้นะคะ ก็ประมาณ 2 3 4 แบกเนี่ย 4 แบก 4 แบกเลยนะคะทุกคน 4 มัด 4 กองนะคะ ที่ตัดไว้ได้นะคะ นี่วัวตัวน้อย ชื่อน้องกฐิน เพราะว่าออกเทศกาลวันกฐินนะคะ สบายใจเลย ได้หญ้ามาแล้วทีนี้แล้วก็มาปั่นค่ะทุกคน นี่คือปั่นหญ้านะคะ นี่คือเครื่องปั่นหญ้า ถ้าไม่ปั่นมันกินไม่ได้นะคะ มันแข็งอะค่ะ อ่อนๆก็ปั่น แก่ๆก็ปั่นค่ะ กินง่ายดี แล้วเขาก็กินจนหมดเลยนะคะ ที่ปั่นไว้ ปั่นหญ้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาปล่อยวัวตัวนี้เลี้ยงกันบ้างนะคะ มีทั้งวัวทั้งควายนะคะ คอกของแม่ดาวนะคะ มาปล่อยนางเลี้ยงแป๊บหนึ่ง ให้นางออกมาเล็มๆหญ้าข้างนอกนะคะ นี่ก็คือ1วันของแม่ดาวนะคะว่า ทำอะไรบ้าง ปั่นหญ้าแบกหญ้าหอบหญ้าอยู่อย่างนี้แหละค่ะ และเพื่อนๆล่ะคะทำอะไรกันบ้าง อย่าลืมนะคะ สุดท้ายนี้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ดาวน้องเฟซบุ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ